Henderson! It's hit the upright. And another time. Pristine. The level of expectation. It's Jordan Henderson! Jordan Henderson. Wijnaldum. And here's Origi. This is Henderson. A goal! It's there! Well, players of his stature just live for moments like that.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iKeepNow นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของรีวิวนักเตะกันอีกเช่นเคยกับ JordanHenderson นะครับผมที่เราเปิดไปในแพ็ค Club Selection วันจันทร์ stat ที่ CMF ของเขาอยู่ที่ 94 นะครับผม ถ้าเราจับ BMF อยู่ที่ 86 อันนี้ผม boost แล้วนะ ส่วน DMF ก็จะอยู่ที่ประมาณ 92 นะครับ ตามนี้เลย มาในวัย 30 ปีนะครับ สูง 182 ถนัดเท้าขวา แล้วก็ Play Cost 41 นะครับ มาเรามาดู overall ภายในเกมดีกว่า การขึ้นเกมบุก 82 นะครับ เลี้ยงบอล 88 dribbling 85 tight possession 90 นะครับ ส่งสั้นส่งยาวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ 91 93 จบสกอร์ 75 นะครับ ลูกตั้งแต่ 79 ปั่นโค้ง 86 สปีด 82 สปีดต้น 77 นะครับ แล้วก็ Kicking Power 90 พลังกระโดด 86 stamina นี่จุดเด่นเลยนะ 95 Defensive Awareness 87 Ball Winning 95 แล้วก็ความแข็งแกร่ง 94 นะครับ ใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดคือเท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ พอใช้มี 10 สกิลเต็ม max นะครับผมก็จะมี Rising Shot One Touch Pass Through Passing Weighted Pass Pinpoint Crossing Outside Curler Low Lofted Pass Interception Captaincy แล้วก็ Fighting Spirit ก็จะมีสกิลใจหลักๆก็จะเป็น One Touch Pass Through Passing แล้วก็ Weighted Pass นะครับ ส่วน Playing Style เป็น Box to Box หรือว่าตัวที่คอยขึ้นเกมบุกแล้วก็ลงมาช่วยเกมทำเกมรับนะครับผม สำหรับ Jordan Henderson นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ตัวที่ 4 แล้วนะใน PES ของเวอร์ชัน 2021 นี้ก็จะออกมาทั้งทางด้านของ จาก Club Selection ลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับผม โดยที่ JordanHenderson น่ะเวอร์ชันนี้ผมว่า มันเป็นเวอร์ชันที่ถือว่าโหดโหดอันดับต้นๆนะครับจาก 4 ครั้งที่ออกมา โดย บางเวอร์ชันมันก็จะไปโหดทางด้านของ การจบสกอร์ บางเวอร์ชันก็จะโหดทางด้านของการเล่นเกมรับ หรือว่าการจ่ายบอล แต่ผมมองว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมดุลนะระหว่างการขึ้นเกมบุกกับการ ลงมาช่วยทีมลงเกมรับ แล้วก็สกิลหลักๆของ JordanHenderson เนี่ยแน่นอนครับจากที่เห็นไปมีครบ 10 สกิลนะ แต่หลักๆของกองกลางประเภทนี้ครับแน่นอนเป็น box to box เพราะฉะนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายบอลนะผมเดนสันเนี่ยจะมีสกิลจ่ายบอลหลักๆอยู่ 3 สกิลครับก็จะเป็นทางด้านของ one touch pass การส่งบอลจังหวะเดียว แล้วก็เด่นๆเลยครับ 2 สกิล through passing กับ weighted pass นะครับการจ่ายบอลทะลุช่องกับการโยนยาวด้วยน้ำหนักที่พอดีนะ นี่ครับเป็นผมว่าเป็นกองกลางที่ถือว่าใช้ได้เลยครับวัตตัน 94 นะมาดูจังหวะนี้บ้างครับ นี่ครับ อันนี้คือผมจับเขามี CMF ตัวสูงแล้วนะ แต่เขาก็ยังลงต่ำอยู่ดีนะครับนี่ครับหลบเอ็นดอมเบเล่มาหนึ่งจังหวะครับแล้วหลบไดเออร์อีกจังหวะครับแม่โดนเบียดไม่ปลิวนะรถตู้มเข้าไป จังหวะนี้อย่างเทพนะผม JordanHenderson ของเรา เนี่ยจากจังหวะ fake shot หลบตองกี้เอ็นดอมเบเล่มานะผมก่อนจะโดนเอกไดเออร์ชนไม่กระเด็นด้วยนะจังหวะนี้แม่ แล้วเบียดเข้าปิงผ่านมือฮุโกโยริสเข้าไปได้ครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันอีกรอบนึงครับ เนี่ยหลบไม่ได้แล้วครับเนี่ยโดนเอกไดเออร์ชนครับแล้วยังหาช่องวิ่งเข้าไปซัดตู้มเข้าไปได้นะครับถือว่า โหดทีเดียวโดยที่ skill ยิงก็จะมี skill หนึ่งครับก็คือ rising shot นะเป็นยิงแบบ เหินๆนะครับผมจากแบบ ก็ถ้าสมมติเราวิ่งมาตรงๆนะครับแบบไม่ใช้ skill dash ก็คือเพิ่มความไวนะวิ่งมาตรงๆแล้วกดยิงไปสักประมาณนิดนึงครับ skill มันจะติดทำงานนะ มาดูจังหวะนี้กันบ้างครับลากมาจากหน้าหัวกะโหลกตัวเองครับผมลบมาตรงกลางไม่มีใครปิดลูกนี้ก็ มันต้องลองซัดหน่อยเลยครับลูกนี้ซัดเข้าไป กดแรงไปหน่อยนะจังหวะนี้แหม เนี่ยลากมาจากหน้าประตูตัวเองบ้างครับ
Inroads into enemy territory.
เนี่ยถือว่าเกมรับก็ทำได้ดีนะครับผมโดยที่ พลังหลักๆอยู่ที่เกมรับนะครับผม stamina ความอึดถือว่า 95 นะครับเล่นได้ทั้งเกมเลยนะ ball winning ก็ 95 นะครับผมการแย่งบอลความดุดัน 94 นะครับผม
Are able to make their
มองว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับได้เหมาะกับเกมรุกนะครับผม
key moments now.
ดูตรงนี้บ้างครับวานาดุมแทงไปที่คาริโจนมาที่เอเนสันลูกนี้ แต่ finishing ก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับแน่นอนครับไม่ใช่ตัวจบสกอร์นะเป็นตัวพวกแบบ ทำเกมแบบหรือว่าลงมาช่วยทีมลงเกมรับอะไรแบบนี้มากกว่าครับเพราะว่าเนี่ยครับที่ผมเอามาทดสอบผมใช้แผนของเป๊ปนะแล้วก็ยืนเป็น CMF ตัวสูงแต่ก็จากที่ผมทดสอบมาครับคือเขาจะยืนต่ำมากนะทั้งที่ยืนเป็น AMF ตัวสูง ทั้งที่ยืนเป็น CMF ตัวสูงนะผมแต่ว่าจะ ค่อนข้างลงมาช่วยเกมรับพอสมควรนะผมไม่ค่อยเติมเกมรุกนะยกเว้นเราจะลากขึ้นมาดูจังหวะนี้มากครับเล่นชิงกับซาร่าเราซัดเข้าไปติดบล็อก เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับมาดูจังหวะต่อไปมากครับบอลมาที่เอนเดอร์สันนะครับลูกนี้พลิกหลบมาได้ครับผมพลิกหลบมาแล้วเลี้ยงมาโดนชนจังหวะหนึ่งแล้ว ผมกระแทกก่อนครับตรงนี้ไม่ได้ยิงนะ เริ่มเกมรุกถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมดูจังหวะนี้กันบ้างครับซาร่ามงให้ตอเรสนี่ครับตอเรสวิ่งไปแล้วแล้วยกไปให้ตอเรสครับลูกนี้มาที่ตอเรสแม่ แต่ว่า โกออกมาไวนะผมแล้วก็จังหวะนี้มัน หน้าปากประตูแล้วถือว่าวางบอลยาวกับทะลุช่องนี่ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับผม จังหวะนี้ฟันได้ครับ ผ่านตัดขึ้นมาครับเอเนสันลูกนี้ล็อกหลบแล้วจะอีกทีนึงติดครับผม เอายังได้อยู่ครับตอเรสเก็บบอลได้ครับผมมาที่เอเนสันลูกนี้พลิกหลบเองแล้วหวดเข้าไปสามเหลี่ยมครับทุกคน แม่ยิงอย่างนี้กองหน้าอายนะผมโอ้ จบสกอร์น้อยแต่ว่าถ้าจังหวะแบบจังหวะดีก็ไม่ใช่เล่นๆนะมาดูจังหวะนี้กันบ้างครับเนี่ย ตอเรสลงไปเก็บบอลไม่ได้แล้วต่อให้ที่เฮนเดอร์สันหวดเข้าไปเต็มข้อเลยนะผม นี่ครับดูจากมุมในโกนะเนี่ย ครับวิ่งขึ้นมารอนะครับ ครับดูมุมนี้ครับพลิกแล้วหวดเต็มข้อเนี่ยครับ ไม่สะใจจริงครับลูกนี้ ดูจังหวะเตะมุมนี้กันบ้างครับ เนี่ยครับถือว่าเนี่ยครับลงมาช่วยเกมเราก็ดีนะครับผมมงเคลียร์บอลออกไปได้ครับจากจังหวะนี้ บอลยังอยู่ที่ฝั่งลีดครับโอเคครับเอเดอร์สันเรายังตัดได้อยู่ครับผมตรงนี้ขึ้นเกมมาที่ตอเรสครับอ้าวสวนกลับบ้างครับนี่ครับพอเรากดขึ้นเกมปุ๊บเขาก็จะขึ้นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราไม่กดเนี่ยก็จะยืนค่อนข้างต่ำนะ มาครับลูกนี้ครับขึ้นไปแล้วครับอันนี้ผมกดวิ่งนำทางนะครับอ้าวตอเรสไปชนแล้วเอเดอร์สันเก็บบอลได้ครับลูกนี้ตู้มเข้าไปแหม่ บอลมัน ไปตรงตัวผู้รักษาประตูนะผมนี่ครับตอเรสไปชนกับกองหลังบอลมาเข้าทางเอเดอร์สันก็ขอลองส่องสักหน่อยฮะลูกนี้แหม่ แต่บอลไม่หนีมือผู้รักษาประตูนะผม ลูกนี้กันบ้างครับโชต้า คืนมาที่ฟาบินโญ่ครับผมเล่นกับเอเดอร์สันลูกนี้เอเดอร์สันแล้ว fake shot หลบคลิกมาหนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปแห่ไม่เข้านะลูกนี้ เนี่ยแต่ว่าส่องไกลได้ลุ้นทีเดียวนะผมบอลออกจากเท้าเขาทีไรลูกนี้ตอเรสครับเบิ้ลกับซาลาเรามาที่ตอเรสเอ้าชนแล้วเอเดอร์สันจะคืนที่ตอเรสอ้าวติดแล้วลูกนี้เป็นฟรีคิกนะผม เดี๋ยวเรามาดูฟรีคิกกันบ้างครับ set piece taking แค่79นะผมแต่เดี๋ยวเรามาลองดูว่าการยิงฟรีคิกของเขาเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเอเดอร์สันก่อนครับ81นะผม81แต่ว่าตอนดูต้นเกมมัน79นะ น่าจะอยู่ที่ความฟิตด้วยแหละเนี่ย พอยิงได้นะผมดูครับลูกนี้แห่ยิงไปชนเสานะก่อนที่ตอนเลจะซ้ำเข้าไป แต่ว่าก็แน่แล้วทุกทีมก็น่าจะมีคนที่ยิงได้ดีกว่านี้นะครับก็ใช้ตัวที่ยิงได้ดีกว่านี้เถอะครับอันนี้ผมแค่ลองยิงให้ดูเฉยๆนะว่ามันก็แบบพอยิงได้นิดนึง <laughs> เนี่ยครับจังหวะ วางเท้าแล้ว ปั่นโค้งๆเข้าไปบอลมันชนเสานะ วันนี้จะเด้งเข้าไปทางตอเรสนะผมซ้ำเข้าไปได้ มาดูจังหวะต่อไปกันบ้างครับลูกนี้ เป็นจังหวะตั้งเกมรับนะผม แล้วนี่ครับลากมาเองครับผมหลบโรดิโก้ไม่ได้ครับ <laughs> ดูครับนี่ท้ายเกมเราวิ่งทางเกียร์นะครับผม stamina เพิ่งจะถึงขีดแดงนะ นี่ครับเลี้ยงหลบมาได้ speed ไม่ค่อยมีแต่ก็มานะครับอ้าวลูกนี้โดนสไลด์ครับบอลมาเข้าทางตอเรสลูกนี้ปาดตอมให้โชต้า 1-1 เรียบร้อยครับดีดเข้าไปครับ ในลูกนี้ต้องชมเอเดอร์สันเลยนะผมลากมาคนเดียวจากหน้าประตูนะผมเนี่ย แล้วก่อนที่โดนสไลด์นะครับบอลมาเข้าทางตอเรสแล้วโชต้าวิ่งทำทางนะผมตอเรสป้อนไว้โชต้านี่จะยิงนิ่มๆเข้าไปครับจังหวะนี้ ตอนนี้จังหวะนี้บ้างครับโรเบร์ตสันมาที่เตียโก้ครับมาร์เซเลนไปหนึ่งทีมาที่เอเดอร์สัน มาที่โมฮัมเหม็ดซาลาครับโอริกี้ลูกนี้เฮนเดอร์สันวิ่งทำทางขึ้นมาแล้วยิงติดเซฟนะลูกนี้ แม่ยิงหวดเข้าไกลนี่ แม่ถึง kicking power จะไม่สูงมากแต่มันสะใจยิงครับเวลายิงจากหัวกะโหลกนี้นะ ยิ่งกดเต็มข้อนะผมไม่อยากจะพูด มาตัวนี้มาครับเอเดอร์สันมาที่วานาดุมขึ้นมาที่มหาเทพครับผมตัวนี้มหาเทพตอกส้นมาที่เอเดอร์สันพลิกหลบเบนมีแล้วหวดเข้าไปลูกนี้แฮ่ ถือว่าขึ้นทำเกมมาได้สวยนะผมลูกนี้จากแท็กติกนะ นี่ครับจากโชต้านะผมป้อนให้เอเดอร์สันวานาดุมแล้ววานาดุมแทงเข้ามาให้โอริกี้ครับผม เนี่ยจากจังหวะที่ผมกดเอเดอร์สันจ่ายแล้ววิ่งทำทางขึ้นมาก็ถือว่าเติมสูงทีเดียวนะนี่ขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษเลยครับ อย่างว่าอะไรครับ playing style เป็น box to box นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกมรับเลยครับเอเดอร์สันไม่ค่อยเติมเกมบุกนะ นี่ครับ นี่สะใจเลยเอนเดอร์สัน มาเจ้านี้มาครับเตียโก้มาที่เอนเดอร์สันโชต้าครับเล่นกับเอนเดอร์สันลูกนี้หัวเข้าไปแม่ติดบล็อกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ